สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้า ในช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุย มื้อนี้เฮาพามาเลี้ยงงัวตอนค่ำๆ พี่น้อง นี่งัวของเฮา ตอนประมาณ 5 โมงครึ่ง เริ่มแล้วพี่น้อง ใกล้สิค่ำแล้ว ใกล้สิได้เอางัวเข้าคอกแล้ว มื้อนี้มาพ้อกันตอนค่ำๆ มากับเด็กน้อยคนหนึ่ง เด็กน้อยคนนี้ก็มาคือกัน เด็กน้อยคนนี้คือใครเอ่ย ต๊ะเอ๋ อ้าว ต๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ ดีจ้า เด็กคนนี้ก็มาเลี้ยงงัวเด้ เด็กคนนี้ขี้ดื้อสุดๆ เฮาก็จะเลี้ยงไปแบบนี้เรื่อยๆ พี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นป่าเป็นดง เป็นป่ามงป่ามันไปพี่น้อง ป่ามันทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นป่าเลี้ยงงัว ทางนี้ก็จะเป็นถนนเนี่ย ออกไปทางนี้มันก็จะเป็นถนน นี่ก็จะเป็น นี่แหละพี่น้อง ว่าสิมาทำการเกษตรอยู่หม่องนี้แหละ เพราะว่าสิลองมาปลูกผักอยู่หม่องนี้แหละนี่ ปีหน้าสิลองมาเสิร์ฟๆ จะลองมาเสิร์ฟๆ เบิ่งพี่น้องว่ามันสิเข้าท่าบ่ ปลูกผักกาดดอก ปลูกผักนี่เฮา ลองมาเสิร์ฟๆ เบิ่ง นี่จ้ะ เฮาก็จะอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง อากาศแบบนี้ อากาศก็จะร่มๆ เย็นๆ สำหรับพี่น้องคนใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้ได้เด้อจ้า กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ได้เด้อจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้ช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อจ้า เฮาก็จะมาเลี้ยงงัวจั่งซี้แหละ แทบทุกมื้อ แทบทุกวัน ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ บ่มีมื้อหยุดนะพี่น้อง มาทุกมื้อ พู้นงัวเฮาก็จะอยู่พุ้น พู้นงัวเฮาก็จะอยู่พุ้น งัวเฮาก็จะอยู่ข้างบนพู้น เฮาก็จะมาลัดอยู่ตรงป่าข้าวโพด ฝั่งนี้เฮาก็จะปลูกข้าวโพด นี่พี่น้อง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เฮาจะปลูกข้าวโพดเด้อ ข้างหลังป่านี่เฮาไป เฮาจะปลูกข้าวโพด ฝั่งนี้เฮาก็จะเลี้ยงงัว ก็จะเลี้ยงแบบนี้ล่ะไปเรื่อยๆ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ถ้าเกิดมีอันใดอัปเดตใหม่ๆ ก็จะมาลงให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมอีก สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอจบไปแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะ